อ้าวสวัสดีครับ อี พี สุดพิเศษครับ อี พี นี้มาพ้องัวงามครับเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมครับสวัสดีครับอ้าย ท้องไปครับนี่ บ่ทันท้องแม่สาวบ่ครับ
มีมีลูกตัวหนึ่ง
โอ้มีลูกตัวหนึ่งแล้ว ป๊าดคือใหญ่แท้พี่น้อง นี่ครับ นี่โอ้ เพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับนี่ท้ายเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะครับนี่ นี่เฮ็ดเขางามๆแล้วครับ โอ้ใหญ่เด้ครับพี่น้องนี่แม่นี่ เอาเบิ่งครับถอยให้เบิ่งเลยครับนี่ นี่ใหญ่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งลำโตเพิ่นครับนี่ ผสมไว้ไปครับ
บ่ครับ
ว่างอยู่เนาะ
ขึ้นไปเทื่อหนึ่ง
ขึ้นเทื่อหนึ่ง ท้องว่างอยู่เนาะครับนี่นี่ ได้ลูกมาแล้วโตหนึ่งเนาะครับนี่เปิดไว้หลายปานใดครับตัวนี้
เปิดไว้แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า นี่ครับงัวราคาแปดหมื่นห้าครับพี่น้องนี่ งัวงามครับมื้อนี้เอามาจักโตครับ
มาสองตัว
มาสองโตตัวนั้น
จูงมาตัวหนึ่งครับ
อ๋อตัวนั้นท้องไปครับ
ตัวนั้น เขาจะแยกลูกมา
อืม
นม
นมยังไข่ๆอยู่เนาะครับนั่นสายหูครับตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้านี่ขอเบอร์โทรไว้หนะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หกสี่ศูนย์ครับ
หกสี่ศูนย์
ห้าสามเก้าสามครับ
ห้าสามเก้าสามนี่ครับงัวอยู่ไสครับ
อยู่เชียงยืนครับ
อยู่เชียงยืนเนาะครับนี่
วาย
นี่ โตเพิ่นเป็นลูกซีวายครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งโตนี้ครับเดี๋ยวถามโตนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แยกลูกบ่ครับนี่
แยกลูกมากครับ
แยกลูกมาโอ้สูงเท่าใดเนาะนี่
ร้อยหกสิบบวกครับ
โอ้
ไงเลยครับ
ร้อยหกสิบบวกคุณแล้วครับพี่น้องนี่ว่าแม่นสร้างคุณแล้ว นี่ แยกลูกสายหูเนาะครับนี่
แมนครับลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
หูยาวๆลูกแดงกาฬสินธุ์ ลูกเพิ่นลูกแดงกาฬสินธุ์โอ้ยโตเพิ่นนี่บ่ลูกลูก
แม่นครับตัวเพิ่นนี่ครับลูกแดงกาฬสินธุ์
โตเพิ่นนี่เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์เนาะครับเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ได้ลูกสองตัวครับ
ได้ลูกสองโตนี่ นี่ครับ โอ้สูงใหญ่ครับพี่น้องนี่ตัวนี้เปิดไว้หลายบันไดครับ
เปิดไปหาสิบหาครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้าเนาะครับนี่ นี่ครับ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหนึ่งหก งัวอยู่ไสครับ
อยู่เชียงยืนครับไอ้
เชียงยืนเนาะครับนี่
ครับผม
งัวบ่มีตำหนิเนาะครับ
บอกมามี่ครับ
งัวบ่มีตำหนิ
งามเลยครับไอ้
งัวงามเลยครับนี่ นี่ครับ งัวงามคู่ครับนี่ บ่ถึงแสนจักโตครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งบ่ถึงแสนครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับ
มันมาหายนะครับเนี่ยอยู่ตัวเดียวของมันน่ะนี่มันพอหลายผมว่าครับเนี่ย เอารถครับ เพราะแต่แยกลูกมากครับ ในสองลูกแล้วครับ
เอาสำหรับคลิปพิเศษนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาฝากพี่น้องงัวงามคู่ครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ